ชุมชนยนต์วิถีบ้านท่าเขา วันนี้จะพาทุกคนมาดูต้นไม้ใหญ่กันค่ะ ต้นไม้ใหญ่ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ 4 อยู่ทางทิศเหนือของเกาะยาวน้อยค่ะ ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้มีชื่อว่าต้นสมพงนะคะ มีอายุมากกว่า 500 ปี ความใหญ่ของมันประมาณ 20 กว่าคนโอบนะคะ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่มีอายุมากที่สุดในโลก สามารถมาชมกันได้นะคะ
อยากหาเอ็นไว้
ชาวบ้านท่าเขามีอาชีพประมงพื้นบ้านและทำสวน ซึ่งอาชีพประมงพื้นบ้านก็ยังคงทำอยู่ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ และอาหารประจำถิ่นของชาวบ้านท่าเขานั่นก็คือ ปลามองแกงส้มใส่โชนใส่มะละกอ และปลาทรายทอดขมิ้น ปลาทรายยำสมุนไพร กุ้งต้มน้ำพริกผักลวก ปลามองทอดเกลือ ซึ่งวัตถุดิบของชาวบ้านท่าเขาก็ได้มาจากชาวประมงพื้นบ้านในหมู่บ้านนั่นเองค่ะ ชาวบ้านท่าเขาจะมีการทำลอบไซใหญ่เพื่อไปดักวางปลามองนั่นเองค่ะ ส่วนวางอวนก็จะมีการวางอวนกุ้ง อวนปลาทราย อวนปูนะคะ มาเที่ยวชุมชนยนต์วิถีบ้านท่าเขาต้องได้กินอาหารประจำถิ่นด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ มรดกเขียวขจีเหลืองอร่าม อยู่กลางทะเล หัวใจไม่ว้าเหว่ ทุ่งนาที่มีเสน่ห์ของคนเกาะยาว ใครจะรู้ไหมว่าบนเกาะที่ล้อมรอบไปด้วยน้ำทะเลจะมีมรดกอันล้ำค่าที่สืบทอดกันมา นั่นก็คือท้องทุ่งนาเขียวขจีของเกาะยาวน้อยนั่นเอง เกาะยาวน้อยจะมีฤดูกาลทำนาปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น มรดกเขียวขจีเหลืองอร่าม เป็นมรดกที่บรรพบุรุษทิ้งเอาไว้ให้ลูกๆหลานๆ จนสืบทอดกันมา ณ ปัจจุบันนี้ นั่นก็คือท้องทุ่งนา อยู่กลางทะเลหัวใจไม่ว้าเหว่ นั่นหมายถึงท้องนาที่อยู่กลางทะเลมีน้ำทะเลล้อมรอบ หัวใจไม่ว้าเหว่นั่นหมายถึงชาวบ้านเกาะยาวน้อยจะทำนาด้วยการที่โซกัน นั่นก็คือไปดำนากับเพื่อนและกลับมาช่วยดำนาตัวเอง ทุ่งนาที่มีเสน่ห์ของคนเกาะยาว นักท่องเที่ยวมาแล้วเป็นต้องหยุดถ่ายรูปชมบรรยากาศ นั่งพักทานอาหารกับร้านอาหารในทุ่งนา และยังมีควายและนกต่างๆ ให้ชมกันอีกด้วยค่ะ